คนเนี้ยเขาเป็นเซลล์ขายรถ บี เอ็ม นะครับ แล้วเพิ่งออกจากงานขายรถ บี เอ็ม มาแล้วอยากชอบอยากเป็นเซียนพระนะอยากสวัสดีครับสวัสดีครับ อยากเป็นเซียนพระถามว่าโหอายุสามเจ็ดสามแปดแล้วจะเล่นพระได้ยังไง ผมว่าผมก็ไม่บอกตรงนะอันเนี้ยผมก็ ยังไม่คิดเลยว่าวันนี้เขากลายเป็นเซียนพระที่มีชื่อเสียง อันนี้พูดตรงๆไม่เคยคิดเลยนะว่าวันนี้เขามีชื่อเสียงแล้วเขาหากินได้แล้วเขามีเงินเยอะมากจากวันนั้นที่เขา เรียกว่าออกจากงานมีเงินอยู่ไม่กี่แสนบาทนะ นะตอนนั้นนะครับ ผมเจอเขานี่ผมยังแบบเฮ้ย พี่จะมาเล่นตอนนี้ทันเหรอวะ ทันเหรอวะ ทันเหรอวะแบบที่จะแบบ จะมาเล่นอะ แต่เขาก็บอกว่าเขาอยากเล่นพระแล้วเขาก็เข้ามาอยู่บนพันทิปเลยนะ แล้วเขาก็ศึกษาศึกษาแล้วเขาก็สงสัยตรงไหนก็มาถามผมถามไปถามมาถามมาถามไป เขาเก่งเลยวะ ผมเลยต้องยอมรับเลยว่า จะเล่นพระตอนไหนไม่สำคัญเท่ากับคุณพยายามมากพอหรือเปล่า อันนี้พูดจริงๆนะจะเล่นพระตอนไหนไม่สำคัญเท่ากับคุณพยายามมากพอหรือเปล่าอันนี้เป็นคำพูดหนึ่งที่ต้องบอกก่อนว่าใช้ได้จริงๆ คือคือต้องบอกว่าเขาเปลี่ยนแปลงเขา ค้นหาตัวเองจนเขาชำนาญ บอกแท้แต่ไม่เอาไม่ไหว ครับเขาจนเขาชำนาญมาก